ฝั่ง DC เพิ่งจะเข็นหนังยอดมนุษย์หญิง ที่กำกับโดยผู้กำกับหญิงออกมาให้โลกได้ยลโฉมกันเป็นครั้งแรกใน Wonder Woman กันไปหมาดๆ ตอนนี้ก็ถึงคราวของ Marvel ดันตัวอย่างใหม่ของหนังซุปเปอร์ฮีโร่ผิวสี ที่กำกับโดยผู้กำกับผิวสีออกมาบ้าง กับหนังใหญ่เรื่องแรกของจอมราชันแห่งวากันดา อย่าง BLACK Panther หนังเรื่องที่ 6 ของ Marvel Cinematic Universe Phase 3 และหนังเดี่ยวเรื่องสุดท้าย ก่อนที่เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่คุณรัก จะไปรวมตัวกันเปิดมหาศึกแห่งจักรวาลใน Avengers Infinity War สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากตัวอย่างนี้เลยก็คือ กลิ่นอายความเป็น Marvel Cosmic คล้ายๆกับ Thor Ragnarok ซึ่งเป็นเหมือนคำเตือนว่า หลังจากนี้จะไม่มีคำว่าซุปเปอร์ฮีโร่ติดดินอีกต่อไป หลังจากหยอดน้ำจิ้มให้เห็นถึงความสามารถอันเก่งกาจและกล้าแกร่งเอาไว้ใน Captain America Civil War ท่านฝ่าบาททิชาล่าหรือ Black Panther รับบทโดย Chadwick Boseman ก็มาจัดหนักจัดเต็มให้เห็นกันแบบจุใจกันสักที และสิ่งที่เราพอจะรู้กันตั้งแต่ดูตัวอย่างครั้งแรกเลยก็คือ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์หลังจาก Avengers Age of Ultron อย่างแน่นอนเลย เพราะเห็นได้จากฉากที่กอลลัมคุยกับบิลโบ เอ้ยไม่ใช่บอล ยูลิซิสคลอ วายร้ายตัวกระจอกที่โดนพ่อหุ่นเหี้ยมอย่างอัลทรอนเฉาะแขนทิ้งออกไปเรียบร้อยกำลังนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ CIA Everett K. Ross ที่โผล่มาให้เห็นกันแวบๆในฐานะเจ้าหน้าที่ประจำ Joint Counter Terrorist Center ใน Civil War หลังจากเหตุการณ์ใน Age of Ultron คลอก็หาทางไปวากันดาเพื่อชิงไวเบรเนียมอีกครั้ง ซึ่งดูจากสภาพการแล้วเหมือนว่าจะล้มไม่เป็นท่า แต่ที่น่าสนใจจริงๆก็คือ แขนข้างที่ขาดของเขา ก็มีแขนเทียมมาแทนที่แล้วในหนังเรื่อง Black Panther นี้ ในฉบับ comics แขนของเขาจะเป็นแขนปล่อยคลื่นโซนิก แต่ในฉบับนี้แหล่งข่าวของเรารายงานว่าเป็นแขนที่ไว้ใช้เป็นอุปกรณ์ขุดเจาะเหมืองของวากันดา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะโดนยึดไปอีกแล้วครับผม วงวานจริงๆ แต่ไม่ทันได้คุยจบ กำแพงห้องสอบสวนก็ระเบิดเป็นเสี่ยงๆ ซึ่งเป็นฝีมือของวายร้ายตัวฉกาจของ Black Panther อย่าง Eric Killmonger รับบทโดยนักแสดงคู่ใจผู้กำกับ Ryan Coogler อย่าง Michael B. Jordan ผู้ยอมแขวนนวมจากเรื่องที่แล้ว มาถือปืนเล่นระเบิด เป็นตัวร้ายเป็นเรื่องแรกใน MCU หลังจากเล่นเป็นฝ่ายพระเอกในหนังซุปเปอร์ฮีโร่ซีนอนแล้วก็ไปไม่ถึงฝัน
And what if they can't? What if it takes more time to get it right? We could be talking years.
ซึ่งเรามั่นใจได้อีกครับว่า Black Panther ฉบับนี้จะเป็นเหตุการณ์หลังจาก Civil War ตอนที่พระบิดาของทีชาร่าหรือที่รู้จักกันในนาม กษัตริย์ทีชากาได้สิ้นพระชนม์ไป ในตัวอย่างเราได้เห็นพิธีสิริราชสมบัติของทิชาร่าที่ Warrior Falls หลังจากเขาลงเครื่อง Royal Talon Jet แล้วต้องเผชิญหน้ากับเหล่าหัวหน้าเผ่าต่างๆของวากันดาที่ต่างพร้อมใจกันมาเป็นสักขีพยานของพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งใน Jungle Action Volume 2 Warrior Falls คือลานประลองระหว่างทีชาร่ากับคิวมองเกอร์อีกด้วยครับ เช่นเดียวกันกับในเรื่องนี้ครับ ประลองเพื่อแย่งบัลลังก์หรือเปล่ายังไม่แน่ แต่ที่แน่ ๆ เลยก็คือคิวมองเกอร์โดนเนรเทศออกจากวากันดาแล้วโดนลากกลับมาอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะคดีเก่า ที่เคยขนไวเบรเนียมออกไปขายนอกประเทศ หรือที่เขาช่วยคลอหนีออกจากห้องสืบสวนก็เป็นได้ และคนที่เป็นคนคุมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากแดเนียลคาลูยาพ่อหนุ่มจาก Get Out มารับบทเป็นวาคาบีที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของทีชาร่านั่นเองครับ เชื่อว่าใครหลายคนหลังจากดูตัวอย่างนี้ไปแล้ว ก็อยากจะเปลี่ยนสัญชาติเป็นชาววากันดาซะเหลือเกิน เพราะโอ้โห ดูจากตัวอย่างแล้วทำไมบอกชื่อเรื่องนี่นึกว่า Tomorrowland เลยนะครับ เล่นเอาประเทศภายนอกกลายเป็นยุคหินทำเอา Apple Watch กลายเป็นนาฬิกากากๆไปเลย เมื่อเทียบกับกำไลสุดไฮเทค ที่ประชาชนทุกคนได้มาฟรีๆ นี่หรือคือประเทศโลกที่ 3 ธุรกิจสิ่งทอ การเลี้ยงแกะ และการแต่งกายแบบชนเผ่า เป็นฉากบังหน้าของประเทศลับแลสุดล้ำสมัย ที่ตั้งอยู่ทางเหนือของทะเลสาบเทอร์คานา เมืองลึกลับที่นักสำรวจต่างเรียกมันว่าเอลโดราโดหรือมหานครทองคำแต่ในเมื่อที่นี่ไม่มีทอง เราขอเรียกมันว่ามหานครแห่งไวเบรเนียมละกัน แร่ธาตุที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ดันกลับเอามาทำเป็นจานร่อนได้ซะนี่
Yes, I think it works.
ถ้าใครยังไม่รู้สาเหตุที่ประเทศล้ำหน้าได้ขนาดนี้ก็เพราะกษัตริย์ทีชาคาหรือ Black Panther คนก่อน ได้นำไวเบรเนียมไปขายทอดตลาดอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วนำเงินที่ได้มาส่งกลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดของประเทศ ไปศึกษาต่อที่เมืองนอกอย่างลับๆ เพื่อเอาความรู้และวิชามาพัฒนาสร้างประเทศให้ทันสมัย ซึ่งคนที่ฉลาดที่สุดในตัวอย่างนี้ก็น่าจะเป็นชูรีน้องสาวของทีชาร่าผู้ที่เป็นเหมือนมันสมองของประเทศ ที่คอยประดิษฐ์คิดค้นอะไรต่างๆ นานามากมาย โดยเฉพาะอาวุธ ปืนร็อกแมนเอ่ยชุดมนุษย์เหล็กไหลเอ่ยเครื่องบินเจ็ตเอ่ยเรียกง่ายๆ เธอก็คือโทนี่สตาร์คเวอร์ชันผู้หญิงนั่นแหละ ใน comics นอกจากเธอจะเป็นน้องสาวของทีชาร่าแล้ว เธอยังสืบทอดตำแหน่ง Black Panther ต่อจากเขาอีกด้วย ฉะนั้นความเป็นไปได้ก็สูงครับ ที่เราอาจจะได้เห็นเธอยาวๆ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะเป็นพี่น้องกัน แต่เกิดมาคนละแม่นะครับ เพราะรามอนดาที่รับบทโดยแองเจล่า แบสเซตเป็นแม่แท้ๆของชูรีและเป็นแม่เลี้ยงของทีชาร่าครับ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า บทบาทของเธอในเรื่องนี้จะออกมาในอีท่าไหน อีกคนที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ลูพินต้านยองโง สาวแกร่งดีกรีออสการ์ที่เคยรับบทคุณแม่หมาป่า และเอเลี่ยนตัวส้มมาแล้ว ในเรื่องนี้เธอมารับบทเป็นนาเกีย คนรักของทีชาร่า ซึ่งเราเนี่ยอาจได้เห็นเธอโชว์แม่ไม้ปาแผ่นดิสกันสักยกสองยกนะครับ ผิดเรื่องนะครับผมอันนี้ ที่ลีลาเทพขนาดนี้ ก็เพราะเธอเป็นดอร่ามิลาเช่นักรบของราชาแห่งวากันดา ที่ฝึกฝนอย่างหนักหน่วง เพื่อให้สามารถต่อสู้กับภยันตรายทุกแขนง ดอร่ามิลาเช่อีกคนที่เราเห็นก็คืออาโยครับ เธอคนนี้เคยปรากฏตัวแล้วใน Civil War ฉากที่เธอมองแรงกับ Black Widow
Move, or you will be moved.
As entertaining as that would be.
อันนั้นแค่เรียกน้ำย่อยครับ มาใน Black Panther นี้ เราก็จะได้เห็นฝีมือของเธอจริงๆกันสักที เช่นเดียวกันกับโอโคเยที่รับบทโดยดานายกุริรา สาวพูดน้อยต่อยหนักจาก The Walking Dead ครั้งนี้เธอไม่ได้มารับบทเป็นมีชอนแล้ววิ่งล่าซอมบี้นะครับ แต่เธอต้องมาปกป้องทิชาร่าจากความไม่ลงเนื้อลงรอยกันของเผ่าต่างๆในวากันดา ซึ่งเผ่าหลักๆที่เราเห็นก็จะมี Mountain Tribe หรือเผ่าภูผา และ River Tribe หรือเผ่าทารา โดย Mountain Tribe เนี่ยจะมีสีน้ำตาลครับ และมีผู้นำคือบาคูหรือที่รู้จักกันในฉายา Man Ape ที่ใน comics เป็นหนึ่งในตัวร้ายตัวฉกาจของ Black Panther ได้ยินแว่วๆมาว่า เขาอาจได้ไปต่อ และไปโผล่ใน Avengers Infinity War อีกด้วยครับ แม้ว่าใน Marvel Cinematic Universe 2 เฟสแรก จะพยายามทำให้ดูติดดิน realistic เน้นเชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าไสยศาสตร์ขนาดไหน แต่พอ Doctor Strange ได้เปิดตัวให้โลกได้เห็นถึงศักยภาพเวทมนต์อันไร้ขีดจำกัดแล้ว เส้นแบ่งนั้นกลับโดนทลายไปอย่างสิ้นเชิงครับ เช่นเดียวกันกับในวากันดา ที่แม้ว่าทั้งประเทศจะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ แต่แก่นแท้ของมันก็ปลูกร่างสร้างฐานมาจากความเชื่อ และตัวละครที่ดูจะเข้ากับคอนเซปต์นั้นที่สุด ก็เห็นจะเป็นซูรีพ่อหมอผู้ปราดเปรื่อง ผู้ที่เป็นเหมือนที่ปรึกษาอาวุโสของกษัตริย์ของวากันดามาหลายชั่วอายุคน เห็นได้จากฉากทำพิธีกรรมปรุงผงวิเศษตาล่มชูชีพ ที่เอาไว้ใช้เพิ่มพลังทีชาร่าทำให้เขาวิ่งไวกว่า CAPTAIN AMERICA ปะทะกับ Winter Soldier ได้สบายๆ ซึ่งบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับไรอันคูเกลอร์ก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนโอเบวันเคโนบีของเรื่องนี้เลยครับ มาที่เรื่องชุดเกราะของ Black Panther กันบ้าง ในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็นถึง 2 เวอร์ชันด้วยกันครับ ตัวแรกเป็นชุดเวอร์ชันเดียวกันกับ Captain America Civil War ที่ทั้งกันกระสุน กันระเบิด และมีกรงเล็บไวเบรเนียม แต่ชุดใหม่จะแตกต่างออกไปจากชุดเวอร์ชัน Civil War ตรงที่หน้ากากมีความเรียวขึ้น และสามารถปล่อยคลื่น shockwave พลังทำลายล้างสูงได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออปชันในชุดใหม่นี้จะมีอะไรอีกบ้าง ถ้าอยากรู้ต้องไปดูกันในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่ก็คือแกะตัวอย่างแบบคร่าวๆของ Black Panther ส่วนตัวพวกเราเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว้าวมากครับ เพราะจากผลงานที่ผ่านๆมาของ Ryan Coogler อย่าง Fruitvale Station และ Creed เนี่ยก็ทำเอาไว้ดีมากๆ จนตัวอย่างนี้รู้สึกไม่ค่อยจี๊ดสักเท่าไหร่ แต่ก็รอดูอย่างใจจดใจจ่อครับ ว่าฮีโร่ผิวสีคนนี้จะออกมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับ Marvel Studios ได้อีกครั้งหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฤทธิ์แฟนพันธุ์แท้ Marvel และแอดมินเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่กันด้วยนะครับสำหรับข้อมูลและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัวอย่าง Black Panther นี้ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ แต่ก่อนจากกันไปครับ บอกพวกเราหน่อยครับว่า คิดยังไงกันกับตัวอย่าง Black Panther นี้ คิดว่าหนังจะดับหรือจะรอด พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กันรัวๆ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ พอคลิปใหม่มาจะได้เด้งเตือนคุณทันที และฝากติดตามพวกเราได้ที่ Woof Facebook และ YouTube จดอ JUST Do IT พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทยครับ